สำหรับผลงานหน้าช่องนะครับ ต้องบอกเลยว่าผิดพลาดกันไป แต่ก็ต้องขอโทษขออภัยกันไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ใครที่อยู่ในกลุ่มครอบครัวผมยินดีด้วยนะครับ ในกลุ่มครอบครัวต้องบอกแล้วว่า ใครที่เปิดใจนะครับสำหรับใครที่เข้าไปในกลุ่มครอบครัวแล้ว ยินดีกับพี่ๆด้วย เมื่อวานให้ไปที่ชุดหก ชุดสาม แล้วก็ชุดเต็งเดี่ยวสามตัวนะครับ ก็ต้องบอกว่าเข้าหมดเลยแล้ว มีแค่ชุดหกชุดเดียวนะครับ ที่หลุดรอดการจับกลุ่มไปได้นะครับ ชุดหกก็จะเป็นทางฝั่งของอ มองต่ำทางด้านโปรตุเกสนะ เมื่อวานนี้โอ้โหยิงกระหน่ำเลยนะครับ เมื่อวานนี้แต่ไม่เป็นไรนะครับ ทุกตัวที่ให้ไปมีแค่ตัวเดียวจริงๆ ที่หลุดรอดการจับกลุ่มไปนะครับ ในวันนี้เหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้มาจัดให้ที่หน้าช่องเลยดีกว่าครับสามตัวนะ ก็ตัวแรกนะครับให้ไปที่ยูโรสองพันยี่สิบสี่ครับ ในวันนี้รอบคัดเลือกนะครับ ก็คู่แรกเลยยูเครนนะครับ เจอทางด้านของมาซิโดเนีย วันนี้เตะเร็วด้วย เตะช่วงเวลาสองทุ่มนะครับ เจอทางด้านของมาซิโดเนีย วันนี้มีเลทกำแพงเปิดเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่ง ช่วงตัวนะครับ ในวันนี้ก็ดูจากฟอร์มแล้ว ทางฝั่งของยูเครนดีกว่าจริงๆ ในวันนี้ขออนุญาตซื้อเก่าทางฝั่งของยูเครนนะครับที่หนึ่งช่วงตัวนะ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะครับ ก็ต้องดูตามเลทที่เปิดออกมาหน้าสปอนเซอร์ในตอนนี้นะครับ และตัวที่สองนะครับ ก็ให้ไปที่ช่วงเวลาสองทุ่มเหมือนกันไอร์แลนด์เหนือนะครับ เปิดหูเลทออกมาค่อนข้างแพงเลยนะครับ สามจุดเจ็ดห้า ช่วงตัว ถือว่าแพงมากจริง แต่ทางด้านของซานมาริโน บอลมีตีนครับ แต่สู้กันไม่ได้จริง สู้กันไม่ได้จริงในวันนี้เปิดเลทออกมาอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ให้มองทางฝั่งของหน้าบ้านไปเลยครับ ทางด้านไอร์แลนด์เหนือนะ วันนี้น่าจะมีถึง สามถึงสี่ ประตูเป็นอย่างน้อย เป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับ ในวันนี้ให้มองไปที่เม็กซิโกครับ กระชับมิตรทีมชาตินะครับ เจอทางด้านของกาน่า เลทเปิดออกมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ช่วงตัว ถือเป็นเลทที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อให้เลือกว่าซ้ายหรือขวาชอบซ้ายหรือชอบขวานะครับ ก็ในวันนี้ ผมชอบไปทางฝั่งของเม็กซิโกนะครับก็ใครอยากตามนะครับ จัดได้เลยชอบจัดขัดสวนนะครับ ในวันนี้สามตัวที่ให้ไปก็จะมีทางด้านของ ยูเครนตัวแรกแล้วก็ไอร์แลนด์เหนือตัวที่สองแล้วก็เม็กซิโกตัวที่สามนะครับ ใครอยากจัดจัดได้เลยนะครับ ชอบจัดขัดสวนนะครับ แล้วก็ ใครที่อยากเข้าไปรับ ในกลุ่มครอบครัวนะครับ ที่มีตัวที่มีเปอร์เซ็นต์สูงๆในกลุ่มครอบครัวก็สามารถไปที่หน้าช่องได้เลย จะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์ แล้ววันนี้ผม Benzbaball ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ